กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องมิกครับท่านผู้ชม น้องมิกนี่ ผีบีบคอครับท่านผู้ชม ผีดุครับผีเมตานีครับออกมาจากต้นกล้วยครับมาบีบคอน้องมิกหายใจบ่ออกเกือบตายว่าซั่นครับ FC เนาะโอ้ยเหี้ยนคัก เหี้ยนคักครับช่องบ่าวแอมเราทงนี่มีแต่ผีดุทั้งนั้นเนาะครับ FC เนาะ แน่นอนแน่นอนครับ ผีเมตานีออกมาจากป่ากล้วยครับ FC มาบีบคอน้องเมฆหายใจบ่ออกเกือบตายว่าซั่นยังโชคดีครับยังโชคดีมีหลวงปู่พระธุดงค์ครับ จำศีลอยู่ในป่าช้าลึกครับท่านผู้ชมป่าช้าลึกครับ มาซอยเหลือน้องเมฆไว้ทันครับท่านผู้ชม แล้วก็หลวงปู่เพิ่นว่าคันถ่ายจากเลข3ตัวเด็ดๆนี่งวดวันที่16ธันวาคมพศ2566นี่ให้ตามหลวงปู่เข้าไปในป่าช้าพุ่นครับไปกราบหลวงปู่ครับ FC เนาะ ไปกราบหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ก็บอกเลขน้องมิกทันทีครับ เด็ดๆ3ตัวนี่สิเป็นตัวไหนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ3ตัวบน2ตัวล่างครับ ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าวครับน้องเมฆครับนั่งถ่าอยู่ข้างบ้านครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิกค่ะ
น้องมิกครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับเด็กมีเส้นเนาะ เว้าสู่ฟังหนะครับคือเฮี้ยนคักแท้น้องมิก
เพิ่นว่าผีมาดึงคอผมครับ
ผีมาดึงคอ
แม่นครับ
ป้าดโธ่คือเฮี้ยนคือโหดคักแท้
เป็นผีต้นกล้วยครับ
ผีต้นกล้วย ครับ
ตอนผมกำลัง สิไปตีไก่นำอ้ายครับ
ครับ
ครับ แล้วตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าไปไสล่ะหำ
ครับ
เพิ่นก็มาดึงคอไก่ผมกับผมครับ
ข้อไก่กระดึง
แม่นครับ
ข้อน้องมิกกระดึง
ครับ
จังไดอีกครับบาดนี้
ตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าคันอยากได้เลข ไป วัดไปกราบหลวงพ่อจักสามเทื่อจั่งมา
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าคันอยากได้เลขฟ้าวไปเด้อหำเพิ่นว่า
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า ฟ้าวไปฟ้าวมาแล้ว ปู่สิให้ ครับ ผมฝันส่ำนี้ล่ะครับ
ปู่จะให้เลข
แม่นครับ แม่นครับ
เพิ่นบอกอยู่บ่ล่ะปู่นั่นนะครับ
เพิ่นบอกว่า540ครับ
540
ครับ
เพิ่นให้มาเลย
แม่นครับ แล้วเพิ่นก็ย่างหนีเข้าไปในป่า ป่าช้าครับ
ปู่นั่นบ่ครับ
แม่นครับ
ป้าดโธ่540ครับ FC 2ตัวเพิ่นบอกบ่ครับน้องมิกครับ
บ่ครับ
540เด้อครับ FC เอาคันถ้าเปเอากับไก่ กะ น้ำเก่าครับท่านผู้ชม ข้อกะเก่าไก่กะเก่า เนาะ แล้วก็กราบลงสามเทื่อ
แม่นครับ
93ก็ได้เป็นเลขสองตัวนี่กราบพระ93เพราะว่าพระก็นามเก้าอยู่แล้ว เป็นเลขสองตัว93ครับ แล้วก็เลขสามตัวนี่ก็ตามที่น้องมิกบอกเนาะ พระนี่เพิ่นย่างเข้าป่าเลย
แม่นครับ
ห้วยเพิ่นอยู่วัดเพิ่นอยู่ในป่าช้าเพิ่นบ่ครับหรือจั่งใดนี่
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
อืม ผีออกมาจากต้นกล้วยนี่เป็นผีหยังครับผีตานี
ผีตานีครับ
ผีตานี
แม่น
นั่น ผู้หญิงหรือผู้ชายผีตานีนี่
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง โอ้ครับผมเพิ่นบอกเลขบ่ครับผีแม่ตานีนี่
บ่ครับ
บ่บอกเลย
แม่น
ย่างมาบีบคอน้องมิกนี่หายใจออกบ่ล่ะครับ
บ่ครับ
หายใจบ่ออกเลย
แม่น พระมันก็ย่างมา มาดึงแขน ผีครับ
ดึงแขนผีออก
บอกว่าเซาเด้อโยม มันก็เซาดึงคอผมครับ
ครับ เอาครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับนี่ล่ะ เด็กน้อยมีเส้น ผีสางข้างลายนี่มักจะปรากฏตัวให้เห็น หรือว่าจะมาเข้าฝันครับเป็นเด็กบริสุทธิ์ครับ FC เนาะผ้าขาวเพิ่นว่า มักเคยเห็นผีบ่ครับนี่เคยเห็นผีบ่
เคยอยู่ในป่ายางครับ
ในป่ายาง เป็นแนวใดล่ะครับ
ตัวสีขาวอะ
ตัวสีขาวๆ
ออกลางๆหน่อยหนึ่ง
อืมครับแล่นเจิดเลยบ่บาดนี้
แม่นครับ ไปกับหมู่ครับ
<laughs> ครับผม
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด
แม่น
อืม เอาครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคันถามักเลขของน้องเมกกะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับน้องมิกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องมิกครับเลข3ตัวครับ540 540ครับเลข2ตัวนี่9393ครับอย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำครับ63ก็ได้ครับ FC งวดวันที่16ธันวาคมพศ2566นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องมิกครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ